เคยได้ยินไหมว่า ขงจื๊อสอนแค่เรื่องศีลธรรม หลายคนคิดว่าปรัชญาขงจื๊อมีแค่เรื่องความกตัญญู ความซื่อสัตย์ แล้วก็การทำตามหน้าที่ จริงๆ แล้วความเข้าใจนี้มันเกิดจากการที่เราเรียนกันมาแบบผิวเผิน เน้นแต่คำสอนที่ดูเคร่งครัด เลยมองข้ามแก่นแท้ที่ลึกซึ้งกว่านั้น แต่ความจริงคือ ขงจื๊อไม่ได้สอนแค่ศีลธรรม ปรัชญาของท่านครอบคลุมการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และศิลปะด้วยนะ ลองไปอ่านหลุนหวีดูสิ จะเห็นว่าขงจื๊อให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองรอบด้าน การเป็นบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่แค่คนดีที่อยู่ในกรอบ ถ้าเรามองขงจื๊อแค่เรื่องศีลธรรม เราก็จะพลาดโอกาสที่จะเข้าใจโลก เข้าใจสังคมอย่างรอบด้าน เราจะขาดเครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหา และหาทางออกที่สร้างสรรค์ แล้วก็จะทำให้เราตัดสินคนอื่นจากแค่ภายนอก กลายเป็นคนใจแคบไปเลย จำไว้ว่าขงจื๊อไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม แต่คือปรัชญาที่สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เข้าใจโลกและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อย่ามองข้ามแง่มุมอื่นๆ เด็ดขาด เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ